สวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการเก็บเงินใน Blox Fruits กันแบบเก็บง่ายๆเลยเก็บทั้ง fragment และเก็บทั้งเงินไปด้วยนะซึ่งวิธีการฟาร์มมันง่ายมากเลยก็คือฆ่าเจ้าทะเลนั่นเองครับ เจ้าทะเลมัน drop เงิน100,000เลยครับ drop 100,000แถมได้ fragment ประมาณ210อ่ะโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่า แล้วผมมาทำอะไรเกาะเรือผีอ๋อผมจำได้อยู่โรงเรียนผมก็เล่นเล่นเลยอยู่โรงเรียนผมไปเรียนฟาร์มเวลที่โรงเรียนแหละ คือฟาร์มแล้วทีนี้มาตีบอสเรือผีแล้วเออเออเออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดถามผมว่าทำไมไม่ไปโลกสามคือโลกสามมัน lag คือโทรศัพท์ผมมันเครื่องกากไงมันไปโลกสามไม่ได้ไปแบบ lag อย่าง lag เลยอ่ะ lag เกินไปอ่ะ ดูขนาดโมเดลเรือมันยังไม่โหลดให้เลยอ่ะเดี๋ยวลองโมเดลเรือโหลดก่อนโอเคเรือโหลดมาแล้วไปล่ากันเลย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เจ้าทะเลเกิดเลยแล้วกัน